ำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ นักเรียนพิจารณานะคะ ผู้ชายคนหนึ่งไม่เป็นโรคนะคะ แต่บิดาเป็นโรค อย่าลืมว่าลักษณะของโรคฮีโมฟิเลียนะคะ ถ่ายทอดบนโครโมโซม X เพราะฉะนั้นถ้าบิดาเป็นโรคก็ไม่สามารถถ่ายทอดมาสู่ลูกชายได้ เพราะว่าบิดาเนี่ยถูกกำหนดว่าต้องให้โครโมโซมอะไรคะ Y เพราะฉะนั้นชายคนนี้นะคะ จะมีจีโนไทป์เป็น X H ใหญ่ Y แต่งงานกับหญิงที่ไม่เคยมีประวัติเป็นเลย หญิงก็จะเป็น X H ใหญ่ X H ใหญ่ นะคะ เวลานักเรียนนะคะ คิดก็จะเป็น X H ใหญ่ Y cross กับ X H ใหญ่ แล้วก็ X H ใหญ่ แยกแกมมีดได้เป็น X H ใหญ่ Y กับ X H ใหญ่ รวมแกมมีดเป็น X H ใหญ่ X H ใหญ่ X H ใหญ่ Y เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า โอกาสที่บุตรจะเป็นโรคนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ ทุกคนปกติหมดเลย อันนี้หญิง ปกติ ชาย ปกติ เพราะนั้นโอกาสที่จะมีบุตรเป็นโรคก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อมาข้อที่เก้านะคะ อันนี้เป็นโจทย์ประยุกต์รวมกับเรื่องของเพดดิกรีนะคะ โดยเขาเขียนเพดดิกรีของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับโรคตาบอดสีกับตาปกตินะคะ ให้สัญลักษณ์มา เพดดิกรีอันนี้ไม่สามารถระบุลักษณะของพาหะได้ โดยโจทย์กำหนดว่าจงหาจีโนไทป์ของบุคคลตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบเพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะ ฝึกทำไล่นะคะ เพดดิกรีจากชั่วรุ่นที่สองนะคะ สองขึ้นไปหาชั่วรุ่นที่หนึ่งอย่าลืมว่าสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะคะ แทนเพศชาย วงกลมแทนเพศหญิงนะคะ ให้ H ใหญ่เป็นตาปกติ แล้วก็ H เล็กเป็นตาบอดสีข้อนี้ครูให้เวลา ห้า นาทีเช่นเดียวกันนะคะ เรามาพิจารณาตรงนี้เลยนะคะทำไล่ขึ้นไปนะคะ หมายเลขเจ็ดเป็นชายที่แสดงอาการของตาบอดสีก็ต้องเป็นอะไรคะ X H เล็ก Y เพราะนั้น Y ตรงนี้ต้องเป็นของพ่อ อันนี้คือ Y ถูกไหมคะ แล้วก็ X H เล็กเป็นของแม่แน่นอน แม่หมายเลขสี่ แปดกับเก้าเป็นชายปกติ ก็ต้องเป็น X H ใหญ่ Y ทั้งคู่ Y เป็นของพ่อเพราะนั้น X H ใหญ่เป็นของใครคะ ของแม่ แสดงว่าจีโนไทป์ของหมายเลขสี่เป็นพาหะนะคะ เป็นพาหะ ต่อมา เรามาดูต่อในหมายเลขสาม หมายเลขสามคือชายเป็นโรค ชายเป็นโรค X H เล็ก Y แต่หญิงหมายเลขหกปกติ แต่อย่าลืมว่าหญิงคนนี้นะคะ ปกติ ต้องได้รับโครโมโซมนะคะ ของพ่อ X H เล็กของพ่อมาแน่นอน ดังนั้นจีโนไทป์ของหญิงหมายเลขหกต้องเป็น X H ใหญ่ X H เล็ก มีอาการของพาหะนะคะ ต่อมาเราทำย้อนนะคะ ขึ้นไปหาหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองก่อนหมายหมายเลขสี่หมายเลขหนึ่งนี้ปกติแน่นอนเขียนได้เลย X H ใหญ่ Y ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น หมายเลขห้าเนี่ยเป็นลูกของหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองแต่หมายเลขห้าเป็นเพศหญิงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องได้ยีนอะไรคะ X H ใหญ่มา ถูกไหมคะ ได้ยีน X H ใหญ่มานักเรียนมองซ้ายด้านซ้ายเป็นหมายเลขสามหมายเลขสามเป็นชาย เป็นชาย ชายต้องได้ยีน Y มาจากพ่อ เพราะนั้นชายคนนี้ต้องได้ X H เล็กมาจากใครคะ จากแม่ ถูกไหมคะ ดังนั้นหมายเลขห้านี้ก็ต้องได้โครโมโซม X H เล็กมาจากแม่เช่นเดียวกัน ดังนั้นแม่หมายเลขสองจึงเป็น X H ใหญ่ X H เล็ก โอเคไหมคะ ต่อมาหมายเลขห้าแต่งงานนะคะ ไม่ได้ระบุหมายเลข ตรงนี้เป็นชายปกติก็ต้องเป็น X H ใหญ่ Y แน่นอน ดังนั้นหมายเลขสิบซึ่งเป็นลูกสาวของหมายเลขห้าเนี่ย ต้องได้ X H ใหญ่มาจากพ่อ เพราะไม่ได้สามารถรับยีน Y ได้ แล้วอีกหนึ่งตัวต้องได้รับมาจากแม่ แต่จะเป็นตัวไหนนะคะ นักเรียนลองคอสดู ต้องได้อะไรคะ มีโอกาสได้ทั้ง X H ใหญ่กับ X H เล็ก แต่ว่าลักษณะของอาการก็คืออะไรคะ ปกติ ถูกไหมคะ เพราะนั้นเราเขียนแบงค์ขีดตรงนี้ไว้ได้ อันนี้เป็นจีโนไทป์ของเพชรดีกรีตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขสิบ ต่อมานะคะ เรามาดูเรื่อง multiple allele นะคะ สักเล็กน้อย ซึ่งจริงๆมันก็มีความสำคัญนะคะ แต่ครูอยากให้นักเรียนศึกษารายละเอียดของคำว่า multiple allele ก่อนนะคะ multiple allele คืออะไรนะคะ multiple allele เป็นยีนที่ประกอบด้วยอัลลีนมากกว่าสองชนิดขึ้นไป ในการควบคุมลักษณะใดๆของสิ่งมีชีวิต นะคะ ลักษณะเด่นของ multiple allele นะคะก็คือ จะอยู่ภายใต้การควบคุมของยีนซึ่งมีอัลลีนสองแบบ แต่มีลักษณะทางพันธุกรรมบางลักษณะ ที่ถูกควบคุมโดยยีนแต่ละกลุ่ม อัลลีนมากกว่าสองชนิดขึ้นไป ลักษณะเด่นของ multiple allele นะคะคือยีนดังกล่าวต้องมีตำแหน่งอยู่บนโครโมโซมที่เป็น homologous กัน ตัวอย่างนะคะของ multiple allele ก็ได้แก่ระบบหมู่เลือด ซึ่งตรงนี้จะสำคัญมาก นะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งแล้วมีแบบฝึกหัดให้ลองทำ ระบบหมู่เลือดที่สำคัญที่เป็นที่ยอมรับนะคะก็คือระบบหมู่เลือด เอ บี โอ